สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีมิถุน มาดูกันซิว่าไพ่จะให้คำแนะนำประจำสัปดาห์อะไรกับท่านบ้าง สัปดาห์นี้ ไพ่ตัวตนของชาวมิถุนก็คือ เด็กถือเหรียญ ชาวมิถุนบางคนอาจจะมีความคิดที่จะเริ่มสะสม หรือเริ่มมีทรัพย์สินเป็นของตนเอง หรือเริ่มสะสม เอ่อ สะ สะสมเงิน คือเริ่มเก็บหอมรอมริบน่ะ เริ่มที่จะมีทรัพย์สินเป็นของตัวเอง หรือแม้แต่ เอ่อ การเริ่มเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ก็เป็นได้เช่นกันเนาะ ชาวมิถุน ส่วนไพ่สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ก็คือ แปดเหรียญ นั่นก็หมายถึง เอ่อ ลักษณะของบุคคลที่ทำงานหลายอย่าง พร้อมๆกัน ทำงานหลายๆอย่าง หรือแม้แต่การฝึกหัดงานหัตถกรรม และก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินหลายทาง หมายถึงว่าคนเราเนาะ ธรรมดาทำงานหลายๆอย่าง มันก็จะต้องมีเงินไหลเข้ามาหลายๆทางถูกไหม เออ มันก็จะมีรายรับหลายด้านหลายทาง อืม โอเค สิ่งที่คุณคาดหวังสี่เหรียญ อืม ชาวมิถุน คุณมีความคิดที่จะ เอ่อ เก็บออมเงิน หรือถ้าคุณจะลงทุนอะไรเนี่ย คุณก็จะลงทุนแต่น้อยๆ แต่ว่าเป็นการเก็บเกี่ยวผลระยะยาว คือคุณ เอ่อ คาดหวังที่จะสะสมเงินน่ะ ออมเงิน เพราะว่าเท่าที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่ได้คิดที่จะเก็บออมเงินเลยอะนะ อาทิตย์เนี้ยคุณมีความคิดที่จะเก็บออมเงิน ส่วน <coughs> ไพ่ อดีตที่ผ่านมานานมากแล้ว สี่ดาบ คุณต้องการถอยห่างออกจากปัญหา คุณต้องการพักรักษาตัวรักษากาย รักษาใจของคุณ ถ้าบางท่านป่วยอยู่ก็อาจจะมีการพักฟื้น หรือแม้แต่ บางท่านก็อาจจะมีการ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ บางท่านก็อาจจะมีการวางแผนเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองเนี่ย คือมันเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังวางแผนอนาคต เอ่อ ไพ่อดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นานเนี่ย สิบดาบ เอ่อ สิบดาบใบนี้ก็คือคุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเอกสาร สัญญาใดๆก็ตามแต่ที่มันอาจจะหมดอายุลงไป คุณจะต้องต่ออายุต่อสัญญา ให้จงระวังเกี่ยวกับเรื่องเอกสารนะ หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเอกสารบางอย่างให้มันถูกต้อง อืม เอ่อ ส่วน ไอ้เรื่องอารมณ์เนี่ย สิบดาบนี่ก็หมายความว่า เอ่อ ชาวพฤษภนี่มีความคิดความเครียดมาก จนบางทีคือต้องหยุดคิดหยุดเครียดไปเลยอะนะ คือมันคิดมันเครียดไปมันก็แก้ปัญหาอะไรไม่ได้ตอนนี้ก็เลยต้อง เลิกคิดเลิกเครียดไปเลย อืม สิบดาบคือหยุด ไม่รู้จะเครียดไปทำไมอีกแล้วประมาณนี้อะนะ <laughs> แม่หมอใส่อารมณ์ โอเค เอิ่ม ส่วนไพ่สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้เนาะ ชาวมิถุน สี่ไม้เท้า คุณจะมีความมั่นคงในหน้าที่การงาน เอ่อ หรือ ชาวมิถุนบางท่านก็อาจจะมีการ เอ่อ ซื้อบ้านใหม่ หรือ เอ่อ สร้างบ้านใหม่อะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้เช่นกัน หรือไม่ก็ เอ่อ สร้างกิจการเป็นของตัวเอง ถ้าคนมีตังหน่อยก็อาจจะสร้างกิจการเป็นของตัวเอง กิจการเล็กๆ อ่า คุณก็อาจจะมีไอเดียที่อยากจะสร้างมันขึ้นมาก็เป็นไปได้เช่นกัน คือ สร้างความมั่นคงอะให้กับตัวเอง ถ้าคนมีครอบครัวแล้วก็คือสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว อืม หรือหมายถึงกิจการงานของคุณน่ะ ก็จะมีความมั่นคงดี หรือบางท่านก็อาจจะซื้อบ้านใหม่ สร้างบ้านใหม่ อ่า ก็เป็นได้เช่นกันในสัปดาห์นี้เนาะ โอเค สิ่งที่ คุณต้องการการแก้ไข แปดถ้วย คุณมีความรู้สึกว่า เอ่อ คุณต้องการเดินออกไปจากสิ่งเก่าๆ สิ่งเดิมๆที่คุณมีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน คือบางคนเนี่ยก็อาจจะอยากเปลี่ยนงาน คือเปลี่ยนอาชีพไปเลยก็เป็นได้เช่นกัน เปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพ หรือชาวมิถุนบางคนก็อาจจะมีความรู้สึกว่า เอ่อ ตัวเองอ่ะต้องห่างไกลจากคนรัก ไปในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่เป็นแค่ชั่วคราว แต่ไม่ใช่ว่าห่างกันไปเลยนะ แค่ห่างกันชั่วคราว แต่ก็ อาจจะคิดถึงอะนะ คือมันมาอยู่ในไพ่แก้ไขเนาะ ส่วน ไพ่ คำแนะนำ ก็คือ ราชินีดาบ อันนี้ถ้าเป็นดวง ถ้าเป็นดวงทั่วๆไปคือไพ่แนะนำว่า เอ่อ ช่วงเนี้ย ชีวิตของชาวมิถุนเนี่ยอาจจะเป็นช่วงชีวิตที่ มีความยากลำบากนิดนึง แต่คุณจะ เอ่อ ประสบผลสำเร็จแน่นอน ไม่ต้องห่วงอะนะ หรือแม้กระทั่งชาวมิถุนบางคนที่อาจจะมีเรื่องต้องไปขึ้นลงขึ้นศาลอะไรแบบเนี้ยเกี่ยวกับราชการน่ะ เอิ่ม ราชินีดาบเนี่ยก็ เป็นคนที่เด็ดขาดนะ เป็นคนเถรตรง คือพูดยังไงก็คือทำแบบนั้นน่ะ คือไม่ยอมอ่อนข้อให้ใครเด็ดขาดเลยนะ เพราะฉะนั้น ชาวมิถุนถ้าเผื่อ เอ่อ ท่าน ทำถูกท่านก็จะ ถูกต้อง จะไม่ ไม่ ไม่ต้องกลัวอะไร แต่ถ้าทำผิดแล้วอยาก ถูกให้เป็นผิด อันนี้ก็ขอเตือนเลยว่าอย่าหวังอะนะ ถ้าอยากจะให้ถูกเป็นผิดอะ เออไม่ใช่ ถ้าอยากให้ผิดกลายเป็นถูกอะ เพราะว่าราชินีดาบคนนี้เป็นคนที่ เถนตรงมาก อืม โอเค เอ่อ ก็ หรือไม่ก็เป็น เป็นไปได้ว่า อ่ะ ชาวเมถุนที่ถ้าเป็นผู้ชายนะ เออ ถ้าราชินีดาบอย่างเงี้ยก็อาจจะ หมายถึงแฟนหมายถึงภรรยาคุณก็ได้ เออ หรือ หรือไม่ก็คุณแม่อะไรแบบเนี้ย เออ ที่ ที่เป็นผู้หญิงอ่ะ เขาเป็นคนเถนตรงและเด็ดขาดมากอะนะ คือคุณอาจจะเจอคนลักษณะแบบเนี้ย คือไพ่ให้คำแนะนำมา อืม เพราะฉะนั้น ก็โปรดจงระวัง เออ ส่วนสิ่งที่คุณคิดอยู่ลึกๆในใจเนี่ย คือไพ่หนึ่งเหรียญ เอ่อ บางคนอาจจะอยากทำเรื่องกู้ยืมเงินธนาคาร หรือบางคนก็อาจจะคาดหวังว่า จะได้รับ เอ่อ เงินตกเบิก เงินคืนภาษี หรือไม่ก็มรดกตกทอด หรือเป็นโชคลาภลอย อ่า ชาวมิถุนคาดหวังอะนะ ส่วนไพ่ใบสรุปของชาวมิถุนเป็นไพ่ที่ดีมากเลยสัปดาห์นี้ก็คือ Wheel of Fortune หมายถึง วงล้อกงล้อโชคชะตาที่มันหมุนวนเปลี่ยนแปลง จากร้ายกลายเป็นดี คือชีวิตของคุณสัปดาห์นี้จะเป็นช่วงเวลาขาขึ้นของชีวิต คุณจะต้องรีบเก็บเกี่ยวนะ เพราะว่ามันเป็นช่วงขาขึ้น อาจจะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะ ชาวมิถุน บางท่านอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับที่ดินอสังหาต้องการซื้อขาย เก็งกำไรหรืออะไรก็ว่าไปเนาะอืม แต่มัน เอ่อถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องอสังหาหรือที่ดินเนี่ย มันก็เป็นเอ่อ เป็นการซื้อขายในระยะยาวเพื่อเก็งกำไรอะนะ อืม หรือเป็นการลงทุนหรือเปล่า ลงทุนซื้อที่ดินซื้ออสังหาเพื่อไว้เก็งกำไรในอนาคต อ่า อันนี้ก็เป็นไปได้เช่นกัน แต่ใดๆก็ตามแต่คือไพ่ใบสรุปเนี่ยเป็นไพ่ที่ดี ก็คือ กงล้อ วงล้อโชคชะตาเนี่ยจะหมุนสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณในสัปดาห์นี้นะชาวมิถุน โอเคค่ะ ชาวมิถุน แม่หมอขอจบคำทำนายแค่นี้นะคะ ฝากเพื่อนๆคนใหม่ๆที่เข้ามาดูวิดีโอนี้ก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆเก่าๆที่กดติดตาม เช่นกันนะคะฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันไปแบบนี้ตลอดไป ขอจบคำทำนายราศีเมถุนประจำสัปดาห์แค่นี้นะคะ บ๊ายบายชาวมิถุน